ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะก็คือเป็นการฝึกอบรม หัวข้อการผลิตปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพนะคะเพื่อการค้าซึ่งเราจัดมารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ยี่สิบ แล้วนะคะโดยวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะก็คืออข้อแรกเลยก็คือเพื่อให้ผู้ที่สนใจไปประกอบการผลิตประกอบการผลิตนะคะผลิตปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยชีวภาพอย่างเงี้ยค่ะสามารถปฏิบัติได้ถูกต้องตามพรบปุ๋ย ฉบับที่สองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะแล้วก็พรบโรงงานค่ะแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะเพื่อ เพื่อให้ เพื่อให้ผู้ประกอบการนะคะได้ทราบถึงความแตกต่างระหว่างปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพนะคะว่าจริงๆปุ๋ยสองตัวนี้ค่ะมีความแตกต่างกันนะคะเพราะว่ายังมีผู้ประกอบการหรือว่าผู้ผลิตบางรายอะค่ะที่เขาไม่ทราบเขาอาจจะคิดว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพคือปุ๋ยเดียวกันที่จริงมันมีความแตกต่างกันค่ะแล้วก็อีกข้อหนึ่งเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ที่สนใจหรือผู้ประกอบการ มีความรู้ในการเลือกวัตถุดิบที่จะนำมาใช้ผลิตปุ๋ยเพื่อสามารถใช้ประโยชน์แล้วก็ผลิตปุ๋ยให้มีคุณภาพสูงที่สุดนะคะแล้วก็ผ่าน ตามพรบปุ๋ยนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายอะค่ะก็ให้ความให้ความรู้กับผู้ผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ที่สนใจอบรมให้เขาได้มีความรู้ที่จะสามารถแนะนำการใช้ปุ๋ยทั้งปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพได้อย่างถูกต้อง ให้กับเกษตรกรผู้ซื้อ ปุ๋ยอินทรีย์และว่าและก็ปุ๋ยชีวภาพค่ะ ก็สำหรับหน่วยวิเคราะห์วิจัยดินพืชและวัสดุเกษตรนะคะซึ่ง เรารับวิเคราะห์ ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะซึ่งที่ผ่านมาค่ะ ลูกค้าหรือผู้ประกอบการนะคะที่ส่งตัวอย่างเข้ามาวิเคราะห์ที่ที่แลบของเราอะค่ะ ส่วนใหญ่อะค่ะผลผลที่วิเคราะห์ได้อะค่ะก็ยังไม่ได้ตรงตามเกณฑ์ ของพรบปุ๋ยอะค่ะซึ่งซึ่งลูกค้าค่ะก็ยังคงยังขาดความรู้ความเข้าใจในการผลิตปุ๋ยอะค่ะจึงเป็นที่มาให้ให้เราอะค่ะจัดโครงการนี้เพื่อให้ความรู้ กับผู้ประกอบการสำหรับผลิตปุ๋ยอะค่ะโดยที่เราก็จะเชิญเจอเชิญเจ้าหน้าที่ของกรมวิชาการเกษตรอะค่ะที่ กรมเนี้ยเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ที่เขามาดูแลข้อกฎหมายในการผลิตแล้วก็จำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพอะค่ะ เชิญวิทยากรจากกรมอะค่ะมามาให้ความรู้ทั้งความหมายความหมายของปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพ บทลงโทษต่างๆเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งก็คือเกษตรกรนะคะเชิญชวนนะคะสำหรับกิจกรรม กิจกรรมนี้นะคะเป็น กิจกรรมที่เราจัดทุกๆปีนะคะโดยหน่วยวิเคราะห์วิจัยดินพืชและวัสดุเกษตรค่ะของศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลองคณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะวิทยาเขตกำแพงแสน